สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ข้อมูลข่าวสารที่จะแจ้งให้ทุกท่านทราบก็เป็นเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพความพิการนะ ก็เป็นข่าวดีของพี่น้องคนพิการนะครับแต่ว่าไม่ได้ทุกคนทำไมถึงเป็นอย่างนั้นใครบ้างที่ได้ ใครบ้างที่ไม่ได้นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ย เบี้ยความพิการคนพิการทุกคนได้แปดร้อยบาทใช่ไหมครับหลายคนก็เลือกจะรับการโอนเข้าบัญชีธนาคาร หลายคนก็จะรับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะแต่ว่าตอนนี้จะมีการปรับเบี้ย จากแปดร้อยเนี่ยเป็น หนึ่งพัน บาทซึ่งนะครับไม่ได้ทุกคนมีบางคนที่ยังยังได้แปดร้อยบาทเหมือนเดิมและมีบางคนที่ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกท่านฟังนะครับ คือคนพิการเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคือกลุ่มแรกคือคนพิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปี คนกลุ่มนี้เนี่ยคืออายุต่ำกว่าสิบแปดปีมีบัตรประจำตัวคนพิการใช่ไหมครับคนกลุ่มนี้ก็จะได้รับเบี้ยความพิการนะไม่ว่าจะเป็นผ่านบัญชีธนาคารหรือที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยท่านก็จะได้รับจำนวน หนึ่งพัน บาทนะ นี่คือกลุ่มแรก สำหรับกลุ่มที่สองคือคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนท่านมีสองบัตรในหนึ่งคนเนี่ยท่านจะได้เงินสองก้อนนะคือก้อนแรกเนี่ยท่านจะได้รับเบี้ยความพิการที่รับผ่านบัญชีหรือรับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยแปดร้อยบาท แล้วท่านจะได้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอีกสองร้อยบาทแปดร้อยบวกสองร้อยท่านก็จะรับรวมทั้งสิ้น หนึ่งพัน บาทนะครับ ทีนี้กลุ่มที่สามก็คือเป็นคนพิการเหมือนกันมีบัตรประจำตัวคนพิการแต่คนกลุ่มที่สามนี้จะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คือมีบัตรเดียวบัตรคนจนไม่มีว่างั้นเถอะนะคนกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับเบี้ยความพิการจากบัญชีธนาคารหรือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพียงแปดร้อยบาท ก็รวมท่านก็รับแปดร้อยบาทเพราะฉะนั้น คนที่จะได้รับเบี้ยความพิการ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นคนที่อายุ ตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปใช่ไหมครับท่านต้องมีสองบัตรคือบัตรคนพิการและบัตรคนจน รับสองทางคือรับเข้าบัญชีธนาคารหรือรับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแปดร้อยบาทแล้วก็รับที่บัตรคนจนอีกสองร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนพิการต่ำกว่าสิบแปดไม่มีปัญหารับ หนึ่งพัน บาทจะมีปัญหาแต่เฉพาะว่าถ้าเป็นคนพิการที่มีบัตรเดียวก็คือบัตรประจำตัวคนพิการแต่ไม่มีบัตรคนจนอย่างนี้ท่านก็รับแปดร้อยบาทเท่าเดิมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะทำยังไงครับถ้าท่านมีบัตรเดียวบัตร คนจนไม่มีท่านก็จะต้องรอเดี๋ยว เขากำลังวางแผนการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมีการสมัครรอบใหม่เร็วๆนี้ท่านก็ติดตามข้อมูลข่าวสารแล้วก็พยายาม ทำตัวเองให้มีคุณสมบัติในการจะมีบัตรคนจนรอบต่อไปนี้ ถ้าท่านมีบัตรคนจนรอบต่อไป อนาคตท่านก็จะได้ หนึ่งพัน บาทเท่ากับคนอื่น นี่เป็นข้อมูลข่าวสารซึ่งบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ผมถือโอกาสนี้อธิบายให้ทุกท่านนะ หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณนะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ